สวัสดีครับ คลิปนี้มีกล้อง Arpha K ศูนย์ หก มารีวิวให้ชมนะครับ ตัวนี้เป็นกล้อง สอง เค เป็นกล้อง Solar cell นะครับ สามารถที่จะติดไว้หน้าบ้านได้เลยที่มีแดดส่องนะ ติดไว้ที่ประตูก็ได้นะครับ เขาสามารถรับแสงมาชาร์จแบตเตอรี่ได้ในตัว ตัวนี้จะเป็นกล้องที่มีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ เป็น motion sensor สามารถประหยัดพลังงานได้ ส่วนใหญ่กล้องที่เป็น Solar cell เขาจะทำมาให้ประหยัดพลังงานนะครับ ถ้าเกิดไม่มีความเคลื่อนไหวเขาก็อยู่ในโหมด Standby นะครับ ตัวนี้ความละเอียด สอง เค แล้วก็เป็น Wireless Security Camera นะครับ เขาบอกว่า with continue solar power ก็คือสามารถชาร์จได้ตลอดเวลานั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้ตามสเปคนะครับ เขาสามารถที่จะชาร์จ Solar cell ได้ตลอดเวลา แล้วก็มีแบตในตัว หมื่น มิลลิแอมป์นะครับ สามารถที่จะถอดเปลี่ยนแบตได้ ผมชอบตรงนี้แหละ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเปลี่ยนแบตยังไงได้บ้างนะครับ แล้วก็กลางคืนสามารถส่องแสงขาว สามารถเห็นเป็นภาพสีได้นะครับ กันน้ำ ไอ พี หกสิบห้า All Protection ก็คือปกป้องทั้งฝุ่นทั้งน้ำนั่นเองนะครับ สามารถทำงานร่วมกับ Alexa ได้ แล้วก็ Google Home ได้นะครับ ความละเอียด สอง เค เป็นรุ่น เค ศูนย์ หก นะครับ อย่างอื่นก็ตามนี้นะครับ สามารถบันทึกภาพขึ้นคลาวด์ได้ Cloud Playback Cloud Record เนี่ยครับ แต่อาจจะต้องเสียเงินซื้อแพ็กเกจของเขานะ อื่นๆ ฟังก์ชันอยู่ด้านนี้ครับ กล้องรุ่นนี้เป็นกล้อง Wi-Fi สองจุดสี่ นะครับ สามารถที่จะเชื่อมต่อได้จากทุกที่ทั่วโลกหลังจากที่กล้องเชื่อม Wi-Fi แล้วนะครับ แล้วก็เป็นกล้องอินฟราเรด Night Vision สามารถปรับเป็นโหมดอินฟราเรดได้ ปรับเป็นโหมดแสงขาวก็ได้นะครับ Two Way Talk สามารถพูดโต้ตอบได้ระหว่างกล้องกับคนที่ดูมือถืออยู่นะครับ แล้วก็มีแผง Solar cell ในตัวสามารถที่จะชาร์จได้ตลอดเวลานะครับ รวมทั้งแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ หมื่น มิลลิแอมป์สามารถที่จะจ่ายไฟรวมๆแล้วได้ประมาณ หก เดือนนะครับ ถ้าชาร์จเต็มนะ หก เดือนก็ขึ้นอยู่กับว่าความเคลื่อนไหวหน้ากล้องประมาณเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่าความเคลื่อนไหวหน้ากล้องไม่ค่อยมีอยู่ในโกดัง หรืออยู่หลังบ้านอะไรประมาณนี้ ถ้าไม่มีความเคลื่อนไหวเขาก็จะอยู่ในโหมด standby ก็อาจจะได้ หก เดือนจริงๆ เพราะว่าผมเคยรีวิวกล้องลินดูมาก็ สี่ เดือนเต็มได้อยู่ ถ้าเกิดว่าเราติดไว้ในโกดังนะครับ สุดท้ายเป็น ไอ พี หกสิบห้า สามารถที่จะกันน้ำกันฝุ่นได้นะครับ อันดับแรกก็จะเป็นคู่มือส่วนประกอบของการติดตั้งนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะ สามารถที่จะดูการติดตั้งได้ง่ายๆ ส่วนประกอบทั้งหมดอยู่ในคู่มือนี้นะครับ แล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์สำหรับเจาะ ติดสติ๊กเกอร์ไปที่ผนัง แล้วก็เจาะตามรูสามารถที่จะขันน็อตได้เลยนะครับ เขาทำมาให้เรียบร้อยแล้ว ถัดมาจะเป็นในส่วนของขาตั้งนี่ครับ ตัวนี้ขาที่เอาไว้เจาะติดผนังกับตรงนี้นะครับ มาดูตัวกล้องใกล้ๆครับ กล้องก็จะเป็นลักษณะนี้ มีแผง Solar cell อยู่ด้านบน ตัวนี้เป็นแผง Solar cell สีดำทึบนะครับ เข้าใจว่าเป็นแผงกำลังสูงนะ เขาเขียนว่า Arpha in your life กล้อง สอง เค นะครับ ด้านล่างจะเป็นช่องใส่แบตเตอรี่ ส่วนด้านขวาจะมีเขียนเอาไว้นิดหน่อย แล้วก็ตามสเปคเข้าใจว่าตรงนี้ก็คือเป็นรุ่น K ศูนย์หก นะครับ สามารถที่จะชาร์จได้ด้วย ดี ซี ห้าโวลต์ หนึ่ง แอมป์นะครับ มี คิว อาร์ Code แล้วก็ยี่ห้อ Arpha ด้านหลังจะเป็นช่องที่เอาไว้ขันกับขาแบบนี้ แล้วก็ติดที่ผนังเลยนะครับ ส่วนอื่นๆตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีอะไรอยู่อ่าตรงนี้จะเป็นช่องสลับชาร์จนะครับ สามารถที่จะใช้สาย ยู เอส บี ซี ได้ ห้าโวลต์ หนึ่ง แอมป์ใส่ Memory Card ตรงนี้ แล้วก็มีปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่ม Reset นะ ข้างๆนะครับ ตรงนี้สามารถจิ้ม Reset ตรงนี้ได้นะครับ อื่นๆด้านนี้จะมีตัวหน้ากล้อง แล้วก็มีตัว motion sensor นะครับ เข้าใจว่าตรงนี้เป็นเซ็นเซอร์รับเสียงนะครับ แล้วก็จะมีแสงอยู่นิดหน่อย เดี๋ยวเรามาทดสอบกันว่าอินฟราเรดอยู่ตรงไหนแสงขาวมีหรือเปล่านะครับ ส่วนตรงนี้ด้านล่างก็จะเป็นช่องใส่แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้คือปิดอยู่ ถ้าเกิดเปิดก็ต้องหมุนมาแบบนี้ แล้วก็จะมีให้ใส่แบตเตอรี่นะครับ มาดูกัน ตัวฝาเราสามารถงัดออกมาได้เลย เพราะว่าตัวฝาเขาจะมียางโอริงอยู่ด้านข้างแบบนี้เพื่อกันน้ำ ยังไม่มีแบตเตอรี่นะครับ เราต้องเปิดฝาก่อนเพื่อที่จะใส่แบตเตอรี่นะครับ ในกล่องตรงนี้เขามีแบตเตอรี่มาให้อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ อยู่ในกล่องแบตเตอรี่ค่อนข้างดูหนักแน่นดีพอสมควรนะ นี่แบตเตอรี่ตรงนี้ โอ้โห แบตเตอรี่ดูดีมากนะครับ ตัวแบตเตอรี่แพ็คมาในถุงแล้วก็ดูแน่นๆนะ เนี่ยครับ สเปคแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบตเตอรี่รุ่น อาร์ สองหนึ่งเจ็ด นะครับ สามารถที่จะเอามาใส่ได้เลย เนี่ยครับ จะมีที่ดึงตรงนี้ด้วยงานละเอียดนะ สามารถชาร์จแบตกรณีที่คุณต้องการชาร์จแบตให้เต็มเราค่อยมาใส่กล้องอีกทีหนึ่งก็ได้ มีพอร์ต ยู เอส บี ซี อยู่ตรงแบตเตอรี่นะครับ ก็เอามาใส่แบบนี้ได้เลย ผมจะใส่ลงไปเลยนะนะครับ ใส่ลงไปแบบนี้ แล้วก็พยายามที่จะดันเข้าเนี่ยลงล็อกแล้วนะครับ พอลงล็อกเสร็จแล้วก็ จากนั้น เราก็ปิดฝาครับ ปิดฝาง่ายๆแบบนี้เลยอ่าเนี่ยครับ แล้วก็ดันลง แค่นี้แล้วก็ล็อกเสร็จแล้ว พร้อมใช้งาน โอ้โหหนักเลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างโอเคมากๆ น้ำหนักดี ส่วนในกล่องเล็กก็จะมีอุปกรณ์เสริมอีกนิดหน่อย มีน็อตกับพุกนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสายชาร์จหมดแล้วครับ มี ตัวที่จิ้มรีเซ็ตด้วยตัวนี้นะครับ เป็นเข็มจิ้มซิมนะ แล้วก็สายชาร์จแบตเตอรี่กรณีที่คุณจะถอดแบตออกมาชาร์จนะครับ ตัวนี้เป็นสายชาร์จ Arpha ยู เอส บี A to ยู เอส บี ซี ความยาวประมาณ ห้าสิบ เซนจากการประเมินนะครับ ตัวกล้องถือว่าค่อนข้างดูโดดเด่นเท่ไม่เหมือนใครนะครับ สามารถชาร์จแบตได้ในตัวแต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าวันหนึ่งเต็มๆเนี่ยเขาจะชาร์จได้ไหมเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ตรงนี้เป็นปุ่ม power on นะ เราจะเป็นจะต้องเปิดก่อนนะครับ ผมก็จะกดเปิด ต้องกดเพื่อให้เขา turn on เปิดขึ้นมาก่อนนะครับ โอเค เปิดแล้วนะครับ ขึ้นมาเป็นแบบนี้ มีเสียงตรึง
Waiting for the Wi-Fi.
โอเคเนี่ยครับ เขาพยายาม connect Wi-Fi เราจะเป็นจะต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi ให้เขาก่อนนะครับ สำหรับวิธีการเชื่อมต่อใช้งานกล้อง Arpha K ศูนย์หก กับ Wi-Fi ก็สามารถที่จะเริ่มได้ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code เพื่อโหลดแอปนะครับ คุณเปิดกล้องบนมือถือนะครับ หลังจากนั้นก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ เพื่อที่จะโหลดแอป เขาก็จะเด้งขึ้นมานะครับ พอสแกน คิว อาร์ Code เรียบร้อยแล้วก็จะเด้งขึ้นมาหาแอป Arpha นะครับ แอปขนาดไม่ใหญ่มากเท่าไหร่นะครับ ติดตั้งแป๊บเดียวก็เสร็จ โอเค เสร็จแล้วก็เปิดใช้งานครับ อนุญาต agree จากนั้นก็ให้สมัครลงทะเบียนครับ หลังจากที่สมัครแล้วก็เขาจะล็อกอินให้อัตโนมัตินะครับ เข้ามาหน้านี้เป็นการสอน training นะ ก็ training ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ continue ไปเรื่อยๆ อนุญาตครับ โอเค ถึงหน้านี้ เขาบอกว่าให้เพิ่มอุปกรณ์นะครับ เราก็กดเพิ่มอุปกรณ์ เขาจะ detect เองรู้สึกว่าจะมี Bluetooth Edge ด้วยนะครับ เขาขึ้นมาละว่าแถวๆนี้มีอุปกรณ์ Arpha อยู่นะครับ ก็โอเค continue อนุญาตครับ อนุญาตครับ แล้วก็ add ครับ หลังจากนั้นเขาจะพยายามเชื่อมต่อ Wi-Fi จะเป็น Wi-Fi คลื่น สองจุดสี่ นะครับ ฉะนั้นก็สลับไปใช้ Wi-Fi สองจุดสี่ ให้กับมือถือ ตอนเชื่อมต่อเดี๋ยวกล้องก็จะมาเชื่อม Wi-Fi ชื่อเดียวกับมือถือเชื่อมต่ออยู่นะครับ ตามหลักการของเขาตอนนี้ผมเลือกเป็น MacMan สอง แล้วก็กลับไปที่แอป Arpha ครับ โอเคนะครับ เขาถามว่าต้องการที่จะ set location เป็นยังไง โอเค เซตครับ อนุญาตครั้งเดียวก่อนนะครับ เราก็ใส่รหัสผ่าน Wi-Fi
Connecting the Wi-Fi. Connect the Wi-Fi successful.
โอเค เชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วนะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียว ลักษณะการออกแบบเหมือนแอป Smart Life มากๆนะครับ หลังจากนั้นก็กดที่เสร็จสมบูรณ์นะครับ พอเชื่อมต่อเสร็จเขาก็จะเป็นสีเขียวจากเดิมไฟที่กระพริบสีแดงเปลี่ยนเป็นไฟสีเขียวนะครับ ตอนนี้นะครับ ที่แอปก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะเห็นมุมกว้างมาก ผมรู้สึกว่ากล้องเขาออกแบบมามุมกว้างอีกแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ที่เป็นกล้องประหยัดพลังงานตัวนั้นก็มุมกว้างมาก สังเกตดูนะ นี่นะครับ ผมโชว์ภาพให้ดูตัวนี้ ด้านซ้ายเห็นสุดโต๊ะเลยนะ ส่วนด้านขวาตรงนี้ก็สุดเหมือนกันนะครับ ทางทางที่มันแคบๆเองเนี่ยครับ อย่างที่เห็นนะครับ สังเกตดูตรงนี้นะครับ เนี่ยมุมที่ผมเอากล้องอัดวิดีโออยู่ตรงนี้ เห็นแค่นี้ แต่ว่าบนหน้ากล้อง กล้องเห็นมุมกว้างมากๆ สังเกตดูนะครับ มุมกล่องสีแดงทางขวามือ จนไปถึงกล่องสุดท้ายเนี่ยครับ เกือบจะเห็นทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับ กล้องตัวนี้ถือว่าทำได้เยี่ยม ผมจะหันไปด้านหลังนะ นี่นะครับ ด้านหลังเห็นทั้งหมดเลย สังเกตดูมุมกว้างนะ เนี่ยครับ กว้างมากๆ ผมจะหันไปให้เห็นทั้งห้องนะครับ โอ้โห ถือว่าวายมากๆนะครับ เยี่ยมเลยในมุมของความกว้างนี่ถือว่าต้องยกให้กล้อง Arpha เลยนะครับ ส่วนด้านล่างจะมีขยายเต็มจอ ถัดมาตรงนี้เป็นการ capture รูปนะครับ ตรงนี้เป็นการพูดออกกล้อง แล้วก็ตรงนี้เป็นการ capture วิดีโอนะครับ ส่วนเมนูอื่นๆจะอยู่ตรงนี้ เมนูค่อนข้างเยอะ ตรงนี้เป็น playback กรณีที่คุณใส่ memory card ไปแล้ว คุณสามารถเล่นย้อนกลับได้ แล้วก็ดูแกลเลอรี่ได้ที่คุณถ่ายเอาไว้นะครับ เป็นช็อตนะ แล้วก็ theme color เป็น dark กับ light นะครับ dark ก็คือเป็นสีมืดนะ แล้วก็เป็น light ก็เป็นสีขาวนะครับ ตัวนี้จะเป็นโหมดในการเลือกนะครับ จะเป็น Smart Mode Infrared Mode แล้วก็ Color Light Mode นะครับ ก็คือเปิดแสงขาว เดี๋ยวผมจะลอง Smart Mode แล้วปิดไฟนะ เนื่องจากว่าเขาเป็นโหมด Smart ฉะนั้นเขาก็อาจจะเปิดแสงขาวผสมมานะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น Infrared Mode มาดู Infrared นิดนึง Infrared ก็จะเป็นแสงตามนี้ จะมีจุดแดงๆอยู่รอบนอกนะครับ ตัวนี้ทั้งหมด สิบ จุดนะ ก็ถือว่าสามารถทำงานได้ดี ตอนนี้เป็นอินฟราเรดนะครับ อินฟราเรดก็จะส่องออกมาเป็นแบบนี้อย่างที่เห็น ค่อนข้างแรงพอสมควร นี่คือหลังห้องนี่ได้อินฟราเรดเต็มๆเลยนะครับ ถือว่าเยี่ยมมากๆนะครับ ผมจะลองเปลี่ยนเป็น Color Light Mode นะครับ โอเค เขาเปิดไฟแสงขาวออกมา เพื่อที่จะส่องเหมือนกับ smart เลย ส่องออกมาเพื่อที่จะให้เห็นแสง เพื่อเป็นภาพสีนั่นเองนะครับ แล้วก็ปรับเสียง เสียงที่จะออกหน้ากล้องให้ดังแค่ไหน แล้วก็มี motion detection ก็คือ detect ความเคลื่อนไหวนะครับ ตอนนี้ปกติเขาเปิดอยู่นะ detect ความเคลื่อนไหวอยู่นะครับ ส่วน silence ก็สามารถที่จะเปิดส่งเสียงได้นะครับ ก็จะเป็นเสียงแบบนี้นะครับ นี่คือเสียง silence ก็จะไม่เหมือนกับ silence ทั่วไปนะครับ แล้วก็ถัดมา light ตัวนี้ดูเหมือนว่าสามารถที่จะเปิดไฟได้นะครับ เปิดไฟให้ส่อง อย่างเช่นตอนนี้คือผมเปิดไฟอยู่ บังคับให้ไฟส่องนะครับ สามารถที่จะเปิดไฟได้เลย แล้วก็ตั้งค่าการเปิดไฟได้นะครับ สามารถตั้ง alarm กรณีที่เราต้องการเปิดเป็นบางเวลาเพื่อส่องเตือน เหมือนกับว่ามีคนดูอยู่อะไรประมาณนี้ ก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ ตั้งค่าเป็น schedule เลยให้เปิดปิดกี่โมง เปิดไฟหน้ากล้องนะครับ ถือว่าโอเคนะ เยี่ยมดี ทำตัวว่าเหมือนมีคนอยู่บ้านนะครับ ถือว่าค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับ จะมีแท็บต่างๆ เพิ่มขึ้นมา ก็จะเป็นแท็บข้อความว่ามีการตรวจสอบเจอ motion detection อะไรบ้าง มีการบันทึกขึ้น cloud นะครับ อาจจะต้องเสียเงินสมัคร แล้วก็มี smart สามารถ manage smart ได้ว่าให้ทำอะไร สามารถสร้าง scene ได้นะครับ ตรงนี้ก็ลองดูนะครับ ถือว่าค่อนข้างดี มีประโยชน์กับการทำอัตโนมัตินะครับ แล้วก็สุดท้ายฟังก์ชัน ฟังก์ชันอื่นๆก็ตามนี้เหมือนเมนูที่เราดูไปตอนแรกนะครับ ในการใส่ Memory Card นะครับ ให้หันทองแดงไปด้านหน้ากล้องนะครับ แล้วก็วางลงไปแบบนี้เลย ด้านทองแดงจะหันไปหาหน้ากล้อง ส่วนด้านที่เป็นสีจะอยู่ด้านหลังนะครับ ค่อยๆกดลงไปนะ กดดังแก๊กนะครับ อ่า แก๊กแล้วเขาก็จะไม่เด้งออกมานะครับ แค่นี้ก็ปิดกันน้ำได้เลยนะครับ ผมลองติดในตำแหน่งที่คิดว่าน่าจะรับแสงแดดได้มากที่สุด แต่ก็น่าจะยังไม่ใช่จุดที่เหมาะที่สุดนะครับ ตอนนี้ยังหาตำแหน่งในการติดไม่ได้ ผมลองติดไว้หน้าบ้านแบบนี้เนื่องจากว่าแสงแดดครึ่งวันหรือมากกว่านิดหน่อยนะครับ ปรากฏว่าดูเหมือนระยะไกลพอสมควรเขา detect ตลอดเลยนะ เวลารถวิ่งผ่านไปผ่านมานะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมีโอกาสที่แบตเตอรี่จะไม่พอนะครับ ปกติแล้วกล้องที่มีเซ็นเซอร์ความเคลื่อนไหวด้านหน้าแบบนี้แนะนำว่าให้ติดบนหัวเสาหลังบ้านหรือโรงรถหรือบริเวณที่คนผ่านน้อยนะครับ ประมาณว่าเอาไว้แจ้งเตือนกรณีสำคัญมากกว่านะครับ ติดบนหัวเสาข้างกำแพงบ้านอะไรพวกนี้น่าจะเหมาะที่สุดเอาไว้ดูกรณีที่คนผ่านไปผ่านมาก็ detect แล้วก็ alert แจ้งเตือนผ่านมือถือเลยนะครับ การติดของผมเนี่ยเป็นการทดสอบนะ ตำแหน่งนี้ก็รู้สึกว่าคนผ่านตลอด ฉะนั้นเนี่ยครับเหตุการณ์แบบนี้มีการเตือนอีกแล้วว่ามี motion Arpha K ศูนย์ หก เตือนว่ามีคนผ่านนะครับ แบบนี้จะทำให้แบตเตอรี่หมดเร็วกว่าปกตินะครับ ยิ่งตอนกลางคืนไม่มีแสงแดด แต่มีความเคลื่อนไหวแบบนี้จะทำให้แบตเตอรี่ลดลงเร็วมากขึ้นนะครับ แบบนี้ไม่แนะนำก็แนะนำเอาไว้ติดหัวเสานะครับ โดยเฉพาะทางเดินบริเวณที่ไม่ค่อยมีคนผ่าน แต่ถ้ามีคนผ่านเราควรจะรู้ในทันทีนะครับ กล้องเซ็นเซอร์แบบนี้ก็คิดว่าน่าจะโอเคนะ ตอบโจทย์นะครับ จุดหนึ่งที่ต้องระวังก็คือต้องเป็นจุดที่มีสัญญาณ Wi-Fi นะ เนื่องจากว่ากล้องตัวเนี้ยเขาจะส่งข้อมูลผ่านสัญญาณ Wi-Fi ขึ้น สองจุดสี่ ฉะนั้นคุณจะต้องติด Wi-Fi ไว้ทั่วบ้านนะครับ กรณีที่มีความเคลื่อนไหวกล้องก็จะ ตรวจจับพอตรวจจับเจอก็ส่งสัญญาณผ่าน Wi-Fi ในทันทีนะครับเนี่ยอย่างตรงนี้ที่เขาขึ้นมาแบบนี้เขาบอกว่ามีคนผ่านมาหน้าบ้าน ซึ่งเงื่อนไขสำคัญก็คือจะต้องเป็นจุดที่มี Wi-Fi ด้วย แล้วก็มีแสงแดดด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากใช้การชาร์จด้วยแสงแดด หรือว่าจะมีการสำรองก็คือคุณจะต้องเสียบ ยู เอส บี ซี ห้าโวลต์หนึ่งแอมป์ให้เขาด้วยนะครับ ก็เป็นทางเลือกนะ ท่านใดที่คิดว่าต้องการมุมกล้อง fix แล้วก็มุมกล้อง wide เป็นกล้องวงจรปิด Solar cell ที่มุมกว้างมากอย่างกับกล้องติดรถยนต์นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม องศา ตัวนี้ Arpha K ศูนย์หก ก็เป็นทางเลือกนะ ผมเอามาแนะนำนะครับ ก็คุณภาพดีพอสมควร กล้องรุ่นนี้จะมีการเตือนตลอดเวลาที่มีความเคลื่อนไหวแล้วเขาตรวจจับเจอนะครับ สังเกตดูจากข้อความด้านล่างตรงนี้ได้ จะเห็นว่าพอรถผ่านปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีการแจ้งเตือนตลอดเวลาเนี่ยครับ ยี่สิบสี่ นาที ยี่สิบหก นาที ยี่สิบเอ็ด นาที สิบเจ็ด นาทีนะครับ ช่วงนี้ช่วงบ่ายนะ ฉะนั้นคุณก็ควรจะเอาไว้บริเวณที่ ความเคลื่อนไหวน้อยๆ เช่นรั้วข้างบ้าน สวนหลังบ้าน โรงรถ หรือบริเวณหน้าออฟฟิศหน้าสำนักงานที่คนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ต้องสูงจากพื้นไม่เกิน สาม เมตรถึง ห้า เมตรด้วยนะ ถ้าเกิดเกินจากนี้นะครับ มุมเขาจะกว้างมาก แล้วเขาจะกวาดทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นเงื่อนไขในการใช้กล้องรุ่นนี้ก็ถือว่ากล้องโอเคมากๆครับ ตรวจจับความเคลื่อนไหวได้ตลอดเวลา ถ้าเกิดว่าคุณเอาไว้หน้าออฟฟิศหน้าสำนักงาน หรือบริเวณที่เป็นโกดังเก็บของ ถ้าเกิดมีคนเดินผ่านมาปุ๊บเนี่ย แจ้งเตือนได้เลยนะครับ ถือว่าเยี่ยมมากๆกับการออกแบบของกล้อง ในมุมมองผมถือว่าเป็นกล้องที่ภาพชัดมาก สวยระดับ สอง เค แล้วก็เตือนไวนะครับ เหมาะสำหรับการเอาไว้หน้าบ้าน แล้วก็เอาไว้ในตำแหน่งที่มีความเคลื่อนไหวปุ๊บต้องรู้เลยนะครับ ประมาณว่าเตือนทันทีนะครับ เหมาะกับการเอาไว้หน้าบ้าน เอาไว้หน้าโกดัง บริเวณที่เราเก็บของ แล้วก็ไม่อยากให้มีคนเดินผ่าน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีคนเดินผ่านมาต้องรู้ทันทีนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเตือนเร็วสวยมุมกว้าง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม องศา ถือว่าเยี่ยมครับ เป็นกล้องที่ออกแบบมาได้ดี แต่ก็ต้องติดในบริเวณที่เป็นเงื่อนไขของเขานะ เพราะว่าเขามีเซ็นเซอร์ด้านหน้ากล้องนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะใช้งานจาก Solar cell ที่เป็นแผงมากับตัวกล้องได้เลย หรือจะเป็นเสียบชาร์จเพิ่มก็ได้นะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็สามารถส่งสัญญาณได้เร็วดีนะครับ การติดตั้งก็ง่าย ติดตั้งตรงไหนก็ได้ รับแสงจากพลังงาน Solar cell นะครับ แต่ก็มีข้อจำกัดนิดนึง ถ้าเกิดว่ามีความเคลื่อนไหวหน้ากล้องเยอะๆเนี่ย เขาก็จะกินพลังงานตลอดเวลา การชาร์จด้วย Solar cell แผงของเขาอาจจะไม่พอนะครับ ตรงนี้ก็ต้องเป็นเงื่อนไขในการติดตั้งในการใช้งานนะครับ ก็เอามาฝากประมาณนี้ ตัวนี้ถือว่าออกแบบมาได้ดีมาจาก Arpha นะครับ สังเกตดูไหมครับ นกบินผ่านหรือคนเดินผ่านเขาก็จะเตือนทันทีเนี่ยครับ นี่คือการเตือนของเขานะ ถ้าเกิดการเตือนบ่อยๆแบบนี้เนี่ยเขาก็จะ ดึงพลังงานไปใช้ตลอดเวลาการชาร์จด้วยแผง Solar cell ที่มากับตัวกล้องเองอาจจะไม่พอนะครับ เป็นเงื่อนไขนะ ถือว่าโอเคมากๆ ตัวนี้ก็เป็นลักษณะของกล้องนะครับ ผมยืนยันอีกเสียงหนึ่งว่าเขาออกแบบมากับการใช้งานเฉพาะกิจได้ดีนะครับ เฉพาะตัวกล้องมีแผง Solar cell อยู่ด้านบน แล้วก็มีเซ็นเซอร์ มีอินฟราเรด มีกล้องที่ชาร์จ สอง เค นะครับ แบตเตอรี่ขนาดใหญ่นะ ถ้าชาร์จเต็มเนี่ยใช้ได้นานนะครับ ขึ้นอยู่กับความเคลื่อนไหว เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าความเคลื่อนไหวน้อยๆหรือไม่ค่อยมีเนี่ยอยู่ได้ หก เดือนกับการชาร์จเต็ม หนึ่ง รอบนะครับ ก็ประมาณนี้เอากล้องดีๆมาฝากมาเป็นตัวเลือกให้นะครับ สามารถที่จะสั่งซื้อได้ตามลิงก์ใต้คลิปนะครับ เป็นกล้องยี่ห้อใหม่รุ่นใหม่ที่เขาออกมา ฟังก์ชันของเขาก็ตามนี้ครับ ตามที่แนะนำไปก่อนหน้านี้นะครับ ถือว่าออกแบบมาได้น่าใช้มากๆนะครับ แล้วก็กันน้ำกันฝุ่นได้ดี ก็เป็นกล้องทางเลือกอีกตัวหนึ่งที่อยากเอามาแนะนำนะครับ ถ้าใดที่มีคำถามต้องการให้ทดสอบตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ